ลอยกระทงกันหรือยังครับวันนี้ ลอยแล้วนะ ได้ครับได้ทุกทางเลยครับ นะ ได้ครับแม่ จับมือไม่รูดแหวนนะแม่นะ โอเคอย่างนี้คุยง่าย ขอบคุณครับ ได้ครับเดี๋ยวไปทุกทางเลยครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ นะ ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะโอ้โหอดถ่ายรูปไม่ได้เลย ใช่ครับโอ้โหพระจันทร์สวยมากนะฮะขอบคุณครับ รูดแหวนแล้วแม่ เก็บไว้ให้หนูเถอะ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ มา ขอบคุณครับอุ้ย ขอบคุณครับ เอาใหม่เอาใหม่ให้ใหม่ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับแม่ ขอบคุณครับ เคยดูในทีวีใช่ไหมแม่เคยดูในทีวีใช่ไหม ขอบคุณครับ เห็นในทีวีนะแม่นะ ครับครับถ้าเห็นในตู้เย็นน่ะแปลกครับแม่ นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ก้มหน้าแล้วมองไม่เห็นหน้าเงยหน้าหล่อๆให้ดูหน่อย
ขอบคุณครับ ได้ครับ
เงยหน้าหล่อๆให้ดูหน่อยลูกชาย
ใช่
ไรอันเงยหน้าให้ป้าดูหน่อย
ครับครับ อ๋อ ได้ใช่ครับ ใครเห็นในตู้เย็นบอกทีนะฮะอยากไปดูที่บ้านเหลือเกิน นะ
ไปเห็นในตู้เย็นจะได้ควักออกมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันนี้ดูตัวจริงแล้ว อ่า ครับ โอ้โห ขอบคุณครับน้ำพริกมือเย็นนะ
พี่แต๋วยืนหันหน้ามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ